Arsenal สยามสวัสดีครับผมเจอกันในสรุปข่าวค่ำของสโมสรอาร์เซนอลนะครับวันนี้เป็นวันที่ 8 เดือน กรกฎาคม 2566 นะครับจริงๆนี่จะเป็นข่าวดึกไปแล้วครับเพราะว่าวันนี้ตามข่าวหลายอย่างมากแต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรมาอัปเดตเท่าไหร่ก็เลยมาช้ากันหน่อยนะครับแต่ว่าผมก็เลยไปเคลียร์ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเอ็มบัปเป้นะครับวันนี้เมื่อวานมี Independent รายงานมาแล้วก็เลยลงไปเจาะลึกอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็มีเรื่องของคุณหมอแกรี่ที่ย้ายไปร่วมงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เลยไปหยิบเอาเกี่ยวกับเรื่องของแฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับมาพูดคุยกันเพิ่มเติมอีกด้วยแล้วก็ไปค้นหานั่นหานี่มาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้นะครับ จริงๆตอนนี้กำลังอัดคลิปเนี่ยนะครับก็รอดู match program ของ Arsenal นะครับที่วันนี้ทีมเราได้เตะนัดกระชับมิตรเป็นนัดกระชับมิตรแบบพิเศษนะครับที่เตะกันกับทีม วัตฟอร์ดฮะแล้วก็ผมทราบผลละผลจบลงมาด้วยการที่เสมอกันไป1-1 เดี๋ยวรอ match report นะครับจากคุณออยนั่นจะส่งมาให้ทันถ้าทันก็จะได้พูดคุยกันนะตรงนี้ไปเลยนะครับโอเคสู่เรื่องของ Arsenal กันเลยครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมนะฮะใครที่อยากจะคุยกันกับกลุ่มของแฟนบอล Arsenal ครับ AFC สยามผมทิ้งลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์ top comment ด้านล่างเนาะไปคุยกันได้นะครับในกลุ่มคุยกันข่าวเรื่องของการซื้อขายนะครับก็ผมก็ในกลุ่มด้วยนะครับมีอะไรก็แท็กหาผมได้ผมโดนแท็กหาบ่อยๆโดยเฉพาะเวลาที่น้องนุนะครับเขามี analysis ต่างๆเขาก็แท็กหาผมว่ามาแล้วครับงานนะครับก็ขอบคุณมากเพราะว่ามันทำให้ผมเนี่ยมีข้อมูลงานเพิ่มเติมแล้วก็นอกจากนี้ผมเพิ่งจะแบบสมัครเว็บไซต์เกี่ยวกับ Data Analysis ปีนี้ไป ฤดูกาลใหม่2เว็บละหมดไปเป็นหลักพันเหมือนกันนะครับ รอดูว่าจะหยิบนำมาพูดคุยกันอะไรได้กันบ้างนะครับโอเคเรื่องแรกครับเมื่อวานนี้ก็เป็นการ เสียสมาธิมากเลยนะกับเรื่องของคุณหมอแกรี่โอดิสคอลนะครับนี่ครับคุณหมอแกรี่ในสมัยหนุ่มๆนะตอนนี้ก็อยู่ข้างๆกันกับอาร์เซนเวนเกอร์คุณหมอแกรี่โอดิสคอลเนี่ยเขาเป็นใครนะครับเขาก็เป็น ตอนแรกที่เข้ามาสู่อาร์เซนอลเนี่ยเขาเป็น club doctor เป็นคุณหมอประจำสโมสร เข้ามาอยู่กับทีมตั้งแต่ยุคของอาร์เซนเวนเกอร์เลยนะครับแล้วก็ถูกดึงตัวเข้ามาตอนนั้นเนี่ยเคยเป็นคลับเป็นนายแพทย์ประจำทีมชาติไอร์แลนด์ซึ่งก็เป็นสัญชาติเดิมของเขาอะนะครับเสร็จแล้วอาร์เซนอลก็เลยไปดึงตัวเข้ามาร่วมทีมครับในปี 2009 ยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ซึ่งก็เป็นตำแหน่งของแพทย์ประจำสโมสรอาร์เซนอลแล้วเขาก็ทำงานอย่างยาวนานเรื่อยมาครับจนถึงปี 2017 2017 เสร็จปุ๊บแล้วอาร์เซนเวนเกอร์ ก็ ออกไปช่วงนั้นใกล้เคียงกันใช่ไหมครับมีการปรับเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างคุณหมอเองก็เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ากำลังจะย้ายออกเหมือนกันเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนภายในโครงสร้างของสโมสรอาร์เซนอลของเรา สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเจ้าตัวนั้นก็ได้รับการเจรจาให้อยู่ต่อแล้วก็เลื่อนตำแหน่งครับเป็นหัวหน้าฝ่ายแพทย์และก็พยาบาลของสโมสรนะครับก็คือเป็น Head of Medical ดูแลเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยเขาก็เลยอยู่ต่อครับ หลังจากนั้นครับในปี 2020 นะครับมีทีมลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลสนใจอยากได้ คุณหมอไปร่วมทีมแต่สุดท้ายเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็ขอให้คุณหมออยู่ต่อว่าแบบช่วยหน่อยช่วยแบบอยู่กับทีมต่อไปหน่อยเพราะว่าไม่อยากที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างข้างในอะไรเยอะแล้วจนสุดท้ายเขาก็เลยอยู่ต่อครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเหตุผลที่ทำให้เขาต้องย้ายไปที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับเพราะว่าอันดับแรกเลยก็คือว่าเขาอยากใกล้ชิดกับครอบครัวคุณหมอเกิดที่เมืองแมนเชสเตอร์ครับ ก็เลยทำให้เป็นเหตุผลหลักๆที่ ตั้งแต่มาทำงานให้อาร์เซนอลเนี่ยปีนี้คือเป็นปีที่ 14 เข้าไปแล้ว นะครับปัจจุบันคืออายุ 52 ปีมาสู่อาร์เซนอลตั้งแต่อายุ 38 ปีนะครับคือทำงานไกลบ้านนะก็อยากที่จะกลับไปอยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อเสนอต่างๆเนี่ยจากแมนยูก็ให้ข้อเสนอที่ดี กับคุณหมอด้วยคุณหมอก็เลยตัดสินใจย้ายนะครับซึ่ง อาร์เซนอลไม่พอใจครับอาร์เซนอลไม่โอเคกับการย้ายในตอนนี้เพราะว่าน่าจะ เป็นเหตุผลก็เพราะว่าอาจจะว่าคุณหมอมีความสำคัญกับสโมสรอาจจะมีการพูดคุยโปรเจกต์อะไรไปแล้ว ด้วยนะครับแต่อาจจะไม่พอใจแต่ไม่ได้โกรธเพราะว่าเข้าใจในเหตุผลที่คุณหมอแจ้งมาเพราะว่า แน่นอนครับเขาต้องการที่จะไปอยู่กับครอบครัวซึ่งสุดท้ายอาร์เซนอลเองก็อนุญาตนะครับรายงานระบุเพิ่มเติมว่าคุณหมอจะยังคงดูแลในช่วงซัมเมอร์ให้กับทีมอยู่เสร็จแล้วเมื่อจบภารกิจในซัมเมอร์พวกนี้แล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการซื้อตัวขายตัวปล่อยตัวอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยที่คุณหมอจะเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการตรวจเช็คร่างกาย คุณหมอก็จะย้ายไปร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง นะครับก็พอดูแล้วก็เศร้าเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ทำงานมา 14 ปีแล้วนะครับยิ่งได้เห็นเป็นบุคลากรที่สำคัญใครที่ได้ดูใน All or Nothing ก็จะเห็นว่าคุณหมอ มีส่วนสำคัญในการ เขาเรียกว่าอะไรดูแลเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะคุณเมื่อก่อนคุณจะเห็น แกรี่เลวินนะครับที่วิ่งเข้าไป ในสนามเวลาที่นักเตะมีอาการบาดเจ็บหลังๆมาก็จะเป็นคุณหมอเองนะครับที่ลงไปด้วยตัวเองอย่างเช่นแกรี่เนี่ยก็จะเป็นนักกายภาพไงแต่ว่าคุณหมอคือเป็นหมอโดยตรงก็จะลงไปนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นใน All Everything หลายอย่างอย่างคุณหมอล่าสุดเนี่ยเดินทางไปตรวจร่างกายของไคฮาแวร์ตซ์คุณหมอก็เดินทางไปเองซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นคนที่ ได้รับความเคารพได้รับความไว้ใจ นะครับในสโมสรของเราอย่างมากอย่างสูงเลยนะครับแต่นั่นแหละครับสุดท้ายเมื่อต้องไปครับ เมื่อต้องไปก็คือเมื่อต้องไปไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับก็ขอให้คุณหมอประสบความสำเร็จขอให้คุณหมอโชคดีในสิ่งที่คุณหมอเลือกด้วยนะครับซึ่งตรงจุดนี้ผมก็คิดว่าจริงๆแฟนบอลก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่มีการปรับเปลี่ยนภายในที่มันก็จะเกิดขึ้นกันมาทุกครั้งเกิดขึ้นมาตลอดก็แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรที่มันมากหรือว่ามันน้อยไปมากกว่านั้นที่สำคัญคือเราจะ หาใครเข้ามาเราจะมีการ ให้คนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งไหม หรือจะแต่งตั้งใครเข้ามาเลยอันนี้คงต้องดูกันอีกรอบหนึ่ง นะครับแต่ถามว่ามีผลกระทบกับอาร์เซนอลไหมคำตอบคือมี เนื่องจากว่าคุณหมอก็อยู่กับทีมมานานนะครับดังนั้นในแง่ของ ความชำนาญการทำงานต่างๆอะไรเงี้ยความสนิทสนมต่างๆนะครับแต่ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ต้องไปนะครับดังนั้นตอนนี้เราเสีย2บุคลากรมือดีไปก็คือ1คุณหมอแกรี่โอดิสคอลนะซึ่งอายุ52ปี อีกคนหนึ่งก็คือเป็น สตีฟ บราวน์อายุ52ปี53ปีเหมือนกันนะครับก็หวังว่าคุณอัลเบิร์ต สตีเวนเบิร์กนะครับที่อายุ52ปี53ปีเท่ากันเนี่ยจะไม่ย้าย นะขอให้อยู่ต่อเพราะถ้าหากว่าเกิดการปรับเปลี่ยนมากจนเกินไปจริงๆจะส่งผลกระทบกับเราในแง่ของโครงสร้างเช่นกันแต่ก็เหมือนกับที่ผมอ่าน ความคิดเห็นของสตีฟ บราวน์เมื่อวานนะครับว่าเขาก็เชื่อว่าในแง่ของพนักงานทุกคนที่อยู่กับทีมเนี่ยทุกคนคือแบบเป็นเจนใหม่มีความรู้ใหม่ๆอยู่แล้วแล้วก็ต้องการที่จะ เอามาปรับใช้กับอาร์เซนอลมีการเรียนรู้กับความรู้ต่างๆเข้ามานะครับดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องแค่ต้องจับมือไว้ข้างหน้าเท่านั้นเอง นะครับก็ขออวยพรให้คุณหมอประสบความ สำเร็จนะครับโชคดีในการทำงานต่อไปแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวที่คุณหมออยากอยู่นะครับก็ขอให้ มีความสุขครับผมโอเคไปสู่เรื่องอื่นๆครับที่แน่นอนครับเอาเรื่องของประธานเป้กันก่อนเลย เมื่อวานนี้เนี่ยเราได้เห็นกันแล้วนะครับว่าจู่ๆมันก็มีข่าวมาว่า เฮ้ยถ้าประธานเป้จะย้ายทีมเนี่ยประธานเป้เนี่ยอยากที่จะมาอาร์เซนอล ถ้าหากว่ามาในอังกฤษนะประธานเป้ก็อยากที่จะมาอาร์เซนอลเป็นทีมแรกโอ้โห ก็ดีใจยกใหญ่ครับอาจจะยังอาจจะอ่านข้อความอะไรทั้งหมดยังไม่หมดนะครับเมื่อวานนี้เป็น Independent นะครับรอบนี้เนี่ยเป็น Sky Sport นะครับออกมาพูดอีก Independent รายงานออกมาว่า เอ็มบัปเป้เนี่ยชื่นชอบอาร์เซนอลมากๆแล้วก็เป็นเป้าหมายเลยแหละถ้าหากว่าเขาย้ายมาอังกฤษเนี่ยอาร์เซนอลจะเป็นทีมที่เป็นเป้าหมายกับการลงสนามที่เป็นย้ายมาของเขา นะครับแต่ก็ยังไม่มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมอะไรเพราะว่าอาร์เซนอลเองก็ทราบแล้วว่าค่าเหนื่อยเขาสูงมากแพงมากผมไปดูจาก Forbes เนี่ย Forbes ก็บอกว่าค่าเหนื่อยรวมของเขาทั้งหมดที่ประมาณ100ล้านปอนด์แล้วยังมีค่า ค่า commercial ค่าแบบข้างนอกอีกประมาณ20ล้านปอนด์ นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นค่าเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาค่าเหนื่อยจริงๆเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 93-94 ล้านปอนด์ ตกเฉลี่ย week ละประมาณ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์1,800,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่ง ถ้าจ่ายภาษีแล้วก็ประมาณ 900,000 นะครับมันก็สูงมากซึ่งอาร์เซนอลจ่ายได้เต็มที่ 350,000 เอาสิตอนเนี้ย 300,000 น่ะ ถ้าอยากมาจริงอ่ะมาไหมล่ะ 300,000 คุณอ่ะ น้อยกว่าที่คุณรับอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะคุณจะเอาไหมล่ะ ก็คงจะไม่เอานะครับแต่ในมุมมองอีกอย่างหนึ่งก็มองได้ว่าการที่เป้เนี่ยมองถึงสิ่งที่ทีมเรากำลังเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าเราเป็นทีมที่ดี เขาให้เหตุผลว่าเนื่องจากว่าอาร์เซนอลนั้นเป็นทีมที่มีพัฒนาการที่ดีมากๆแล้วก็ชื่นชอบในโปรเจกต์ที่มิเกล อาร์เตต้าทำแล้วก็ต้องการที่แบบ อยากจะให้หวังว่าจะแบบจะพาทีมไปเป็นระดับทีมระดับท็อปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกตื่นเต้นอยู่กับตรงนั้นแล้วมีความสุขก็เลยให้ความสนใจแต่ในแง่ของความเป็นจริงก็บอกตามตรงว่ามันเป็นเรื่องที่ยากทีเดียวกับการที่จะไปดึงตัวเขาเข้ามาโอเคปีหน้าจะย้ายฟรีก็จริงครับแต่ย้ายฟรีแล้วปรากฏว่าอะไรย้ายฟรีเสร็จปุ๊บมาสู่ทีมเราแค่ค่าเหนื่อยปัจจุบันที่รับเฉลี่ย100ล้านปอนด์ต่อปีอาร์เซนอลอาจจะมีค่าเหนื่อยไม่แพงครับ130กว่าแต่ถ้า รวมไปอีกแล้วก็จะเป็น230ซึ่งมันสูงมากนะครับอาจจะเยอะกว่านั้นอีกดังนั้นเรื่องของเป้ก็ได้แค่เพ้อฝันกันไปก็ถือว่าดีที่มีข่าวว่าเป้อยากจะมาเพราะว่าอย่างที่ผมทำคลิปสั้นไปแล้วก็คือในมุมมองอีกส่วนหนึ่งคือ มันกลายเป็นว่าเราเนี่ยเริ่มไปถูกตาต้องใจกับบรรดานักเตะตัวท็อปๆนะครับระดับโลกหลายๆคน เพราะมันแสดงให้ถึงว่าอาร์เซนอลมีพัฒนาการที่ดีแล้วก็กำลังยืนอยู่ในจุดที่ดีมากๆกับในแง่ของ เขาเรียกว่าชื่อของเราเนี่ยขายได้แล้วตอนนี้ นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีส่วน Sky Sport พูดถึงเรื่องของอะไร Sky Sport ก็รายงานว่านักเตะคนนี้เนี่ยจะต้องโดนปล่อยตัวในซัมเมอร์นี้แน่นอน นะครับด้วยความที่เขาเหลือสัญญาไปอีก1ปีเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยมีชื่อว่าสนใจอยากได้เอ็มบัปเป้อยู่นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ปารีสก็เชื่อว่าเอ็มบัปเป้นั้นได้ตกลงที่จะย้ายร่วมทีมเรอัลมาดริดนะครับแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์หน้าแล้วนะครับดังนั้นในส่วนของตรงนี้ก็น่าจะเหมือนกับที่เรามองกันทุกๆฝ่ายแล้วว่าเรื่องของอาร์เซนอลอาจจะแค่ว่าเป็นแค่ความชอบ นะเป็นแค่ความชอบแต่ถามว่าสุดท้ายจะย้ายไหม คำตอบก็คือเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าตารางค่าเหนื่อยของเราเนี่ยนะครับเพดานของเรานั้นมันไม่พอ นะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็ชัดเจนกับเรื่องของประธานเป้ก็เลยพยายามไปหาเกี่ยวกับเรื่องของแฟรงกี้เดยองครับวันนั้นผมก็ไปขิงพี่อ้ำมา <laughs> เรื่องของแฟรงกี้เดยองอ่ะจู่ๆก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลสนใจแฟรงกี้เดยองอยากได้แฟรงกี้เดยอง ผมก็เลยไปหามามันมีต้นขั้วมาอยู่หน่อยนึงครับไม่เยอะมาก มันมีต้นขั้วมาจากสปอร์ตซึ่งก็เป็นสื่อจากฝั่งของบาร์เซโลนานะครับสเปนเหมือนกัน นะครับคือมันก็มีอาการประมาณว่าอาร์เซนอลเองก็จับตาสถานการณ์ของแฟรงกี้เดยองอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน เพื่อที่จะ อาจจะยื่นข้อเสนอเพื่อดึงมาร่วมทีมถ้าโทมัสปาเตย้ายออกจากสโมสร นะครับมันมีแค่นี้แหละมันมีไม่ได้มีข้อความอะไรเยอะมากมายแล้วก็ประเด็นสำคัญคือตอนนี้ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ หลังจากที่พลาดดิเคนไรส์ไปแล้วก็เลยอยากไปหาแฟรงกี้เดยองหานักเตะที่สามารถขึ้นไปเล่นเกมรุกได้นะครับมีเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีซึ่งการหายไปของกุนโดกันก็ส่งผลถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้เช่นกันผมไปอ่าน article อันหนึ่งนะครับของฝรั่งมาแล้วก็มันมีมุมมองในหลายๆส่วนที่คล้ายกับผม นะครับตอนจริงๆนี่เคยชงไปใน Big Six ละแต่ว่าน่าจะไม่เข้าใจ <laughs> ก็เลยไม่ได้พูดต่อแต่มาพูดต่อตรงนี้แล้วกัน สิ่งที่เขาพูดเหมือนมองเหมือนกับผมคือว่า ปีนี้เนี่ยอาร์เซนอลเสริมทัพได้ดีมาก3คนดิแคนไรส์คายฮาวเวสเจเรนทิมเบอร์เข้ามา อาร์เซนอลพร้อมที่จะเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษเต็มตัวปีที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอล ถามว่าเล่นดีไหมทุกอย่างดีแท็กติกของมิเกลต้าก็อยู่ในระดับที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่อาร์เซนอลขาดไปคือเรื่องของอะไรเรื่องของขุมกำลังสำรอง squad depth อย่างที่เราได้ทราบกันอยู่แล้ว นะครับถามว่าปีหน้าอาร์เซนอลจะมีโอกาสกับการคว้าแชมป์ไหมเขาเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมเพราะ นักเตะเล่นกันตามแผนงานแล้วมีนักเตะใหม่เข้ามาที่เข้ามาปรับเปลี่ยนเกมได้เยอะยิ่งขึ้นปีแล้วอาร์เซนอลมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็ตัวสำรองทดแทนไม่ได้เป็นหลักทำให้ทีมนั้นพลาดแชมป์ไปถ้าหากว่าอาร์เซนอลยังคงมีนักเตะชุดหลักตัวจริงเหมือนเดิมซาลิบาโทมิอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับทีมเหมือนเดิมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลอาจจะคว้าแชมป์ในบั้นปลายก็ได้ประสบการณ์อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เรามีการพูดถึงว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่การที่อาร์เซนอลไม่มีตัวสำรองมาเปลี่ยนเกมเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากกว่า นะครับดังนั้นเมื่ออาร์เซนอลเสริมนักเตะในตอนนี้เข้ามาแล้วมันหมายความว่าอาร์เซนอลเองก็มีโอกาสที่จะยืนระยะเรื่องของการลุ้นแชมป์ได้ไปยาวๆแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาเนี่ยอาจจะต้องเสียนักเตะในหลายๆคนล่าสุดคนที่ไปแล้วก็คือเป็นตัวของกุนโดกันการไปของกุนโดกันเนี่ยทำให้ช่องว่างตรงกลางของแมนซิตี้มีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นไปหาโอกาสจบสกอร์ยิงประตู นะครับเหมือนกับ FA ครับที่ได้แชมป์เลยก็เพราะว่าเนี่ยกุนโดกันเลย นะครับการได้โควาซิชเข้ามาอาจจะมีเรื่องของการ progress การพาบอลขึ้นไปข้างหน้าแต่ยังขาดเรื่องของการจบสกอร์การที่พวกเขาอยากได้ดิเคนไรส์เนี่ยส่วนหนึ่งคือต้องการที่จะหาคนที่มาเล่นในความแข็งแกร่งของแดนกลาง นะครับอีกส่วนหนึ่งก็ต้องการที่จะตัดกำลังของอาร์เซนอลแต่สุดท้ายพอพวกเขาไม่ได้ทำให้พวกเขาก็เลยมองไปถึงเรื่องของแฟรงกี้เดยองกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ยังคงมีนักเตะหลายคนที่มีข่าวจะออกจากทีมครับมีคลายวอลเกอร์มีเบอร์นาโดซิลวามีริยาดมาเรสแล้วก็มีเอเมริกลาปอกซึ่งเมื่อดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยปรากฏว่าแมนซิตี้เนี่ย อาจจะขาดนักเตะขุมกำลังสำรองหรือว่ามีประสบการณ์บางส่วนไปซึ่งส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแมนซิตี้จะเสริมใครเข้ามาหรือเปล่าเขาบอกว่า อาร์เซนอลเนี่ยจะมีโอกาสคว้าแชมป์ปีหน้าหรือไม่ นอกจากตัวเองแล้วก็ขึ้นอยู่กับตลาดนักเตะรอบนี้ว่าแมนซิตี้จะดึงใครซื้อใครเข้ามาไหม นะครับเพราะว่าเควินเดอบรอยเองปีนี้ก็มีอาการเจ็บอ่อนๆแอดๆอยู่แล้วแล้วก็ เริ่มต้นฤดูกาลอาจจะไม่ทันลงสนามตรงพวกนี้จะเป็นสิ่งที่แมนซิตี้เริ่มกังวลเพราะว่ามันมีความอ่อนล้าของนักเตะเพิ่มขึ้น นะครับพวกเขาก็เลยมองหาแฟรงกี้เดยองเพื่อที่จะดึงเข้ามาร่วมทีมผมก็เลยไปดู บทสัมภาษณ์ไม่ใช่บทสัมภาษณ์บท article จาก ars.com นะครับแต่ว่ามันเป็นภาษาสเปนนะ อ่านไปคร่าวๆแล้วก็ ทำให้เห็นว่าภาพว่าทำไมแมนซิตี้ถึงต้องมาดึงแฟรงกี้เดยอง นะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ย ประเด็นสำคัญก็คือว่า เขาเรียกว่าแฟรงกี้เดยองเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมในแดนกลางพาบอลขึ้นไปสู่แดนบนการเล่นบอลด้วยเท้าชาญฉลาดต่างๆแล้วเขาน่าจะมีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไปเป็นนักเตะผู้เล่นระดับสูงนะครับว่าเล่นตำแหน่งตัวรุกเพิ่มขึ้น นะครับ ซึ่งแมนซิตี้ก็กำลังสนใจอยู่เหตุผลที่มีข่าวว่าอาร์เซนอลสนใจอีกด้วยมันเป็นเพราะว่าอาร์เซนอลตอนนี้ถือว่าเป็นทีมที่มีผลงานที่ดีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมแล้วก็พอไปมีชื่อกับใครเสร็จปุ๊บมันก็ดูว้าวไปทั้งหมดเลยดังนั้นแฟรงกี้อาจจะอยู่ใน list ของอาร์เซนอลก็จริงนะครับแต่อาจจะเป็นลักษณะของกองกลางคนที่2ที่จะเข้ามาสู่ทีมถ้าหากว่าโทมัสปาเตย้ายไปในทำนองนั้นดังนั้นเรื่องของแฟรงกี้เดยองถามว่ามันมีพอมีมูลไหม มันพอมีมูลครับมันมีพอมีมูลเหตุอยู่แต่มันยังไม่ได้แบบ หนักแน่นหรือว่าอะไรขนาดนั้นก็พอฟังได้ นะครับมันเป็นแค่อยู่ใน scope ที่อยู่ในความสนใจแต่ยังไม่สามารถจะลงลึกในรายละเอียดอะไรได้ขนาดนั้น นะครับอ่ะโอเควันนี้นะครับอาร์เซนอลเองก็ซ้อมแคมป์ของเราเรียบร้อยแล้วแล้วก็นะครับปรากฏตัวเรียบร้อยนอกกับคายฮาวาสแล้วก็เนี่ยครับในภาพจอร์จินโญ่วันนี้ทีมเรามีการ เตะบอลกระชับมิตรแบบปิด กับทีมวัตฟอร์ดซึ่งก็ผมก็คาดเดาแล้วว่าเราต้องมีแน่นอนเหมือนปีที่ผ่านมาก่อนที่จะเดินทางไปที่เยอรมนีก็จะมีเกมที่ทุกคนก็ต้องลงมา ลงซ้อมฝึกซ้อมหรือว่า กระชับมิตรเรียกเหงื่อกันคือมันอาจจะยังไม่ได้เรื่องของความฟิตหรอกครับ แต่มันได้เรื่องของบรรยากาศที่จะทำให้เรานั้น มีความคุ้นเคยกับเกมได้เร็วนะครับแต่เมื่อเราไปดูกับทีมอื่นตอนนี้ มันยังไม่มีใครเป็นชิ้นเป็นอันเท่ากับทีมเราเลย นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นจากปีที่ผ่านมาว่าพออาร์เซนอลเริ่มสตาร์ทกับการ pre-season เริ่มเตะมากเตะเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็คือเข้าที่เข้าทางปีนี้อาร์เซนอลจะมีเกมกระชับมิตรเยอะไหมก็ สรุปประมาณทั้งหมดด้วยกันประมาณ 5-6 เกม นะครับก็จบไปแล้วกับเกมที่เจอกันกับวัตฟอร์ด1เกมละเกมที่2คือกับ FC เนิร์นแบร์กเกมที่3ก็คือกับ MLS All Star ที่อเมริกาเกมที่4คือ Man U เกมที่5ก็คือเป็นบาร์เซโลนาเกมที่6เนี่ยก็คือเป็นเกมกับโมนาโกในเอมิเรต นะครับรอบชิงชนะเลิศเกม pre-season final ของเรา แล้วก็จะออกสตาร์ทเกมแรกก็คือเกมเจอกันกับแมนซิตี้ในรอบใน FA Cup Community Shield ดังนั้นอาร์เซนอลมี 5 เกม 6 เกมให้ pre-season ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันจริง ถ้าหากว่าอาร์เซนอลสามารถทำได้หรือว่ายืนระยะได้ มันก็มีโอกาสที่จะออกสตาร์ทดีๆ แล้วก็ยิงยาวๆ วันนี้ผมบอกครับอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะชนะรวดไปถึง 7 เกม 8 เกมเลย เกมที่ 4 อาร์เซนอลเจอกันกับแมนยูแต่ว่าเล่นในบ้านของเรา เกมที่ 6 อาร์เซนอลเจอกันกับสเปอร์เล่นในบ้านของเรา แล้วก็เกมที่ 8 อาร์เซนอลจะเล่นในบ้านเจอกันกับแมนซิตี้ ถ้าอาร์เซนอลแม่งเก่งจริงทำได้หมดผมบอกเลย ยิงยาว ไม่กลัวใครแม่งละยิงยาวแม่งเลย มีโอกาสเลย ว่ากันไปอาร์เซนอลเองก็เสมอกันกับทีมวัตฟอร์ดไปในเวลานะครับ ในสกอร์1-1 match report มาแล้ว อ่ะมาดูว่าคุณออยส่งอะไรให้ผมบ้างเขาบอกว่า เราเริ่มต้นกับการเตรียมความพร้อมของฤดูกาลใหม่กับการเสมอกับวัตฟอร์ดทีมเพื่อนบ้านของเราไปนะครับประตู 1-1 นะครับโดยได้ประตูจากมาควินยอสครับมิเกล อาร์เตต้าส่ง11ตัวจริงลงไป ซึ่งก็มีผู้เล่นหลายคนที่กลับมาจากการฝึกซ้อมตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์แล้วก็จะมีนักเตะดาวรุ่งลงมาช่วยในครึ่งหลังครับเรามีโอกาสที่จะตั้งแต่ต้นเกมครับที่จะ นำนะครับแต่ว่า มีบอลจากริสเนลสันเข้ามาแต่ว่าผู้รักษาประตูของวัตฟอร์ดก็คือดานิเอลแบชแมนนั้นเซฟเอาไว้ได้ แล้วทีมเยือนเองก็เริ่มโต้ตอบเราครับทำการ pressing ในแดนบน มีมิดฟิลด์วัย17 ปีอย่างไมลูอิสสเคลลี่ครับก็ยืนตำแหน่งได้ดีครับทำให้การพุ่งเข้ามาของเคนเซมาเนี่ยนะครับไม่เป็นประตู ท้ายเกมในครึ่งแรกครับมีโอกาส 2 ครั้งจะนำครับจังหวะแรกคือเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย พาตัวเองทะลุมาในกรอบเขตโทษครับแต่ก็โดนกองหลังของวัตฟอร์ดนะครับสกัดในจังหวะบอลสุดท้าย แล้วก็การจ่ายบอลจากกราเบียลไปตรงกลางนะครับก็ไปตกที่เอ็ดดี้เช่นกัน แต่เขาก็ยิงไปติดบล็อกนะครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุม นะครับแล้วก็มีการเปิดบอลเข้าเขตโทษของทรอสซานะครับสุดท้ายจะโดนเตะเคลียร์ทิ้งออกไป สุดท้ายเนี่ยเราเองก็เลยโดนวัตฟอร์ดยิงนะครับก่อนจบครึ่งแรกครับโดยอิสมาเอลโคเน่ทำประตู สุดครึ่งหลังครับมิเกลต้าก็เปลี่ยนนักเตะนะครับถึง 9 คน นะครับนักเตะที่อายุน้อยกว่าเริ่มลงเล่นนะครับทั้งมิก้าบีเรต นะครับโดยมิก้าบีเรตมีโอกาสยิงประตูเกือบตีเสมอครับแต่ว่า ผู้รักษาประตูของคู่แข่งก็เซฟเอาไว้ได้ครับแล้วเราก็ตามตีเสมอใน 10 นาทีหลังจากนั้นครับโดยร็อบโฮลดิ้งเคลื่อนที่นะครับแล้วก็มองหาบีเรตนะครับแล้วก็จ่ายให้บีเรตจ่ายให้กับ เจ้าหนูอามาริโอดูเบอรี่ แล้วก็เขาก็ยิงไปเตะเซฟครับแต่ว่าสุดท้ายบอลมาเข้าทางของมาควินยอส ซ้ำเข้าไปอย่างใจเย็นจบในสกอร์ 1-1 รายชื่อตัวจริงของอาร์เซนอลเนี่ยประกอบด้วยกันกับอาร์เธอร์โอคอนโวครับเบนจามินไวท์กราเบียลมาร์กอนเยสร็อบโฮลดิ้งสดิกโซเรส มีกองกลางเป็นไมลูอิส เคลลี่ นีโรทรอสซา ริสเนลสัน มาโรบันโดรานะครับกองหน้าก็จะเป็นเชียซุตกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครึ่งหลังก็เปลี่ยนตัว นะครับเปลี่ยนตัวลงมาอีกครึ่งหนึ่งซึ่งก็จะเป็นนักเตะดาวรุ่งมากกว่าดูสังเกตจากตรงนี้คือเป็นเรื่องของการ ลงเล่นเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรเรียกความฟิตนะครับยังไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น นะครับก็เป็นการสนามปิดอย่างที่เราทราบอยู่แล้วเนาะโอเคอันต่อไปครับวิลเลียม ซาลิบาเองก็ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับกับการ ต่อสัญญาใหม่แล้วก็เจ้าตัวเองก็สวมหมายเลข2ในฤดูกาลหน้านะครับโดยหมายเลข2ที่สวมเนี่ยก็ย้ายมาจากฤดูกาลก่อนที่เบอร์12เขาเรียกว่าเบอร์12นั้นเขาจะให้กับ เจอรินทิมเบอร์สวมนะครับในฤดูกาลที่จะถึงส่วนดิเคนไรส์น่าจะไปที่เบอร์41ซึ่งเป็นเบอร์หมายเลขเดิมของเขาตั้งแต่อยู่กันกับเวสต์แฮม นะครับอาร์เซนอลประกาศ ว่าซาลิบานั้นต่อสัญญาใหม่ครับจนถึงปี 2027 ไม่มีออปชั่นนะครับรับค่าเหนื่อยประมาณ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเขาถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญในฤดูกาลนี้ของเราครับเล่นด้วยกันทั้งหมด 33 รายการทำไป 3 ประตู 1 แอสซิสต์นะครับแล้วก็ติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ไปแล้วด้วยกันทั้งหมด 8 เกม ฟอร์มของเขาครับทำให้เขาได้รับรางวัลเป็นนักเตะที่ไปเล่นในศึก ฟุตบอลโลกนะครับที่ประเทศกาตาร์ด้วย แล้วก็ เอดูกาสปาครับให้สัมภาษณ์ครับนะครับว่าเรามีความสุขมากๆในการเซ็นสัญญากับวิลเลียม ซาลิบาเขาเป็นส่วนหนึ่งในวิสัยทัศน์ของเรากับการที่จะเก็บผู้เล่นดาวรุ่งที่มีความสามารถเอาไว้ เราหวังว่าจะประสบความสำเร็จกับเราแล้วก็อีกหลายปีที่จะมาถึงเราเชื่อว่าเขาจะเติบโตและก้าวหน้าผมรู้ว่ากองเชียร์มีความสุขกับเราที่ได้เห็นวิลเลียมยังคงอยู่ต่อกับเราต่อไปในอนาคตส่วนมิเกลต้าบอกว่าการมีวิลเลียม ซาลิบาเนี่ยการขยายสัญญาออกไปเนี่ยเป็นบางสิ่งที่เราต้องการทำมานานแล้วครับ ซาลิบาพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเขาดีขนาดไหนแล้วก็เขาสำคัญยังไงกับทีมของเราความสามารถที่เขามีนั้นมันเป็นช่วงที่อายุเพียงแค่22 ปีเท่านั้นครับมันจึงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น แน่นอนว่ายังมีช่องว่างอีกมากมายกับเรื่องของการพัฒนาผู้เล่นคนนี้และเรากำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะทำงานกับวิลเลียมอีกหลายปีต่อนนี้อีกด้วยนะครับก็วิลเลียม ซาลิบาก็เพิ่งให้สัมภาษณ์เช่นกันว่าเขามีความสุขกับอาร์เซนอลอยู่แล้ว เขาบอกว่าเขาเกิดที่ ปารีสฝั่งเหนือครับแต่เขาก็กลายมาเป็นนักเตะ ของ ลอนดอนเหนืออย่างที่อาร์เซนอลจนได้นะครับคำพูดวลีนี้เด็ดมากๆเลย นะครับนี่ก็เป็นตัวของซาลิบาไปดูข่าวอื่นๆอีกที่มีออกมาอ๋อทีมชาติอังกฤษชุด U21 ออกนำแล้วนะ ได้ประตูจากลูกยิงของโคพาลเมอร์ครับเกมนี้เนี่ยเอมิลสมิธโดเองก็ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะครับแล้วก็ผมเพิ่งไปเห็น stat จากฝรั่งมามีข้อมูล Data Analysis เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหนูกาบี้เวกานะครับกาบี้เวกาเนี่ยอาจจะมีชื่อช่วงนี้หนักมากครับแต่จำได้ไหมว่าจริงๆแล้วเขามีข่าวกับเรามาก่อนแต่อาร์เซนอลถอนความสนใจเพราะว่ากาบี้เวกามีความคล้ายคลึงกันกับ อะไรนะเอมิลสมิธโรของเรานะครับจริงๆแมนซิตี้ต้องการที่จะเอากาบี้เนี่ยขึ้นไปเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของเดอะบอยในอนาคตนะครับดังนั้นสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่า จริงๆแล้วเราก็มีคนที่มีทรงเดอะบอย2คนนะก็คือเอมิลสมิธโรแล้วก็มีมาร์ตินโอเดการ์ดก็เดี๋ยวรอนะครับว่าเรื่องของการพัฒนาของน้องจะเป็นยังไงต่อไป นะครับลูกนี้ยังไงต่ออ่ะชกบอลออกมาได้นะครับยังไม่มีประตูอะไรเกิดขึ้น ผมไป ดูข่าวอื่นๆเพิ่มเติมเนาะ ว่ามีอะไรอีก ยังไม่มีอะไรออกมาเป็นจริงเป็นจังเป็นชิ้นเป็นอันแต่อย่างใดนะครับดังนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของ Arsenal อัปเดตประจำวันนี้ที่หยิบมาเล่าสู่กันฟังครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ